กลุ่ม Ultras Thailand แถลงการณ์ไม่เข้าร่วมเชียร์ทีมชาติไทยทั้งฟุตบอลและฟุตซอลในซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสาม เพราะไม่เห็นด้วยกับการล่วงละเมิดสิทธิ์จากกฎระเบียบการลงทะเบียนสิทธิ์การเข้าชมการแข่งขัน ภายใต้เจตจำนงเดียวกัน เราขอยืนหยัดในจุดยืนนี้อย่างหนักแน่น ว่าจะไม่เข้าสนามเชียร์ฟุตบอลและฟุตซอลในมหกรรมซีเกมส์ที่กรุงเทพเป็นเจ้าภาพ ตราบใดที่การกีฬาแห่งประเทศไทย ยังไม่เปลี่ยนแปลงมาตรการที่ละเมิดสิทธิ์ของผู้ชมกีฬา นี่คือเหตุผลที่เราจะไม่ถอยและไม่ยอม หนึ่ง เราปฏิเสธระบบที่ล่วงละเมิดสิทธิประชาชน ผู้สนับสนุนทีมชาติไทย การบังคับให้ลงทะเบียนข้อมูลส่วนตัวก่อนเข้าสนาม คือการกดทับเสรีภาพขั้นพื้นฐานของผู้ชมกีฬา ในยุคที่ข้อมูลส่วนบุคคลถูกล่า และรั่วไหลได้ง่าย การทำเช่นนี้คือการผลักประชาชนให้เสี่ยงกับก่อมิจฉาชีพโดยตรง และที่ยิ่งรับไม่ได้คือ มาตรการนี้ไม่เคยถูกใช้กับกลุ่ม วี ไอ พี หรือผู้มีอภิสิทธิ์อย่างเท่าเทียม นี่ไม่ใช่ความปลอดภัย แต่คือความอยุติธรรมที่ถูกบังคับให้ยอมรับ ประกอบกับประเทศกัมพูชาได้ถอนตัวกีฬาฟุตบอลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นการบังคับให้ประชาชนให้ข้อมูลส่วนตัวจึงฟังไม่ขึ้น ซึ่งสิทธิ์ของประชาชนแฟนฟุตบอลไทย สามารถที่จะปฏิเสธการให้ข้อมูลส่วนบุคคลแก่ฝ่ายจัดการได้ สอง เราปฏิเสธระบบการจัดการโซนเชียร์ที่ไม่เข้าใจของเกมกีฬาฟุตบอลในโลกสากล การจัดโซนทีมเยือนให้อยู่หลังประตูทั้งหมด มันคือการยัดเยียดความได้เปรียบให้ทีมเยือนทั้งโซน และลดทอนการกดดันหลังประตูของเหล่ากองเชียร์ Ultras Thailand ที่ประจำหลังประตูโซน S เป็นความไม่เข้าใจในการจัดโซนเชียร์ตามหลักการสากลของกีฬาฟุตบอล สาม เรายืนเคียงข้างทีมชาติ แต่ไม่ยอมจำนนต่อการจัดการของการกีฬาแห่งประเทศไทยครั้งนี้ในกีฬาฟุตบอล แต่อย่างไรก็ตามเราจะเดินทางไปทุกสนาม ทุกแมตช์เพื่อยืนหยัดอยู่เคียงข้างนักกีฬาไทย แต่เราจะไม่ก้าวเข้าสนามแม้เพียงก้าวเดียว ตราบใดที่มาตรการที่การจัดการยังไม่ถูกแก้ไข การไม่เข้าสนามครั้งนี้ไม่ใช่การถอย แต่คือการลุกขึ้นปกป้องศักดิ์ศรีของกองเชียร์ไทยทั้งประเทศ ในเรื่องการละเมิดสิทธิข้อมูลส่วนบุคคล และการจัดการเรื่องโซนเชียร์ นี่คือจุดยืนของเรา หนักแน่น ชัดเจน และไม่สั่นคลอน ด้วยศักดิ์ศรีและอุดมการณ์ของผู้สนับสนุนทีมชาติไทย